ตอนแรกเลยผมตั้งเป้า C แต่ว่าผมเรียนไป 2 เทป ผมเปลี่ยนเป้าเป็น A ตอนที่ผมเรียนครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย ถามเพื่อนแล้วก็แล้ว อ่านหนังสือก็แล้ว ดูเฉลยก็แล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงกันแน่ แต่ว่าเรียนกับพี่จูคือ ผมกลับมาทำโจทย์ที่พี่จูให้มา ผมรู้สึกว่าผมทำได้เกือบทั้งหมดนั่นแหละทำให้ผมเปลี่ยนเป้าครับ
พี่จุสอนโอเคสรุปละเอียดหนูชอบหนังสือ BN ตรงที่มันไม่ได้ให้เราอ่านไปเลยเราจะมีการจดตรงนี้ด้วยซึ่งพอการจดเนี่ยมันเหมือนว่าเราอะไปทำความเข้าใจกับตัวเองทำให้เราเข้าใจตรงนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
พี่จูก็จะมีเทคนิคจากเรื่องยากๆค่ะก็เขาก็จะสอนให้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจอันไหนที่แบบเพื่อนไม่เข้าใจพี่จูเขาก็จะแบบอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่ง
พี่จูจะเป็นคนที่ค่อยๆสอนเริ่มตั้งแต่พื้นฐานไปเลยผมคิดว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยครับสามารถเรียนได้เพราะว่าพี่จูครับจะค่อยๆปูพื้นฐานทีละนิดทีละนิดพี่จูก็จะเน้นว่าเอ้ยจุดนี้สำคัญนะจุดนี้ต้องคอยระวังนะคือที่เนี่ยครับจะเน้นความเข้าใจของตัวผู้เรียนเป็นหลักผมสามารถนำความเข้าใจตรงนี้ไปประยุกต์ไปทำโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นยากขึ้นรวมไปถึงการมองภาพในเชิงวิศวกรรมสามารถมองภาพได้ชัดเจนขึ้น